สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ นี่คือการทำเทือกนาอีกแล้วค่ะ นี่คือเป็นฤดูการทำนาปีค่ะ เกี่ยวนาข้าวนาปังไปแล้วก็มาทำนาปีค่ะ
เฮ้ยตักน้ำนี่เขานะดม มีเกียร์ด้วย
โอ้โหปลาลูกนี่นี่นี่ฟอร์จูนตื่นเต้น มันมีปลาอยู่นะเนี่ย นู่นนั่นนั่นนะ อุ้ยมีปลา
พี่ป้านู่นตรงนั้น
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันขุ่นแล้วมีปลาด้วยอู้ปลาขาวปลาขาว
นี่อะไรอ่ะ
ปลา ปลาอืมอืมปลาขาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ดูดูโอ้ยหนอมีหวิงเด้ เช็ดเช็ดเช็ด จับบ่ได้หรอกจ้า โอ้ปลามันงองปลามันงอง
ปลาน้ำด้วยมีปลาน้ำ
เออ ปลามันงอง ตา มีปลาขาวอยู่นะปลาขาวปลาขาว ปลาขาวมันงอง <laughs> มันงองขี้โคลนนี่แหละ
ภาษา ภาษา เนื้อที่กอง
เออภาษาบ้านนอกเรียกว่ามันงองเนาะแต่ นั่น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 น่ะน่ะน่ะอุ้ย มีสวิงน้อยนี่พอได้กินได้นะ พอได้ไปแกงใส่หน่อไม้ดองนะ
เฮ้ยเนี่ยปลาปลา
เออปลาขาวปลาขาว
ปลาตามันจะปังงางหนังหนัง
เออ
หนังหนังหนังเหรอหนูจะแกะ
นู่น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 มามามาเดี๋ยวแม่จับปลาให้ นี่นี่นี่ปลางองปลางอง
หนูจะจับปลาน่ะ
เย เออโอ้ยจับบ่ได้อะเนาะ
หนูจะจับปลา
สสมัยก่อนนี่จะมีสวิงน้อยๆนะตามเนี่ยค่ะตามขุบเนี่ยนะ
ได้จับ
ขุบปลา
ได้จ๋าจับน่ะได้จ๋าจับ
อ่า จะได้ปลาดุกปลาช่อนได้กบ
จ๋าครับ
<laughs> ยกโป้ <laughs> มันไม่มีที่นั่งเนาะมีที่นั่งให้หนูนั่งด้วย
นั่งได้เหรอ
อืมถ้ามีที่นั่งให้หนูนั่งด้วย
มีได้นั่ง
อ่า
ด้วย เดี๋ยว มันไปไม่ได้มันไม่เก่งน้ำ
อ่าจับปลาได้แล้วเนี่ยแหละ เวลาตีขุบแล้วเนี่ยมันมันงอง มันงองขี้โคลนมันงองน้ำ
โอ้ส่งน้ำด้วยนะ
<laughs> เออเออจับได้หลายๆตัวก็ไปแกงใส่หน่อไม้ส้มดอเนาะ เอ้ย
น่ารักจริงๆอ่ะ
อะไรนะน่ารัก <laughs>
เออน่ารักเจ้าโอ้ยน่ารักจริงๆเนี่ย
เออเดินไปนู่นลูกเดินไปนู่นเดินไปนู่นทางหน้าข้างหน้านู่น พี่ครับเดินไปข้างหน้านู่นถ้ามันมีอีกแม่จะจับให้เดินไปลูกเดินไป เดินไป อุ้ยแดดก็ร้อนจ้า มาลูกมา
แล้วพี่หน่อยไหมอ่ะมันร่วง
ไม่เป็นไรลูก
พี่หน่อยไหม แล้วพี่หน่อยไหมอ่ะ ปลา แล้วแล้วถ้ามันมันจับไม่ได้อ่ะ
อ่ะแล้วปลาไปไหนแล้วล่ะ
น้องทำไฟไม่ได้ เหยียบปลาแล้วอ่ะ จับเอาหนูนะ หนูนะจับกบมามันไม่กบ
โอ้โหขนาดปลายังจับไม่อยู่เลยจะจับกบ
ไม่จับกบมา
ปลายังทำหลุดมือเลยจะจับกบมันจะอยู่หรือ
จับกบมา นี่อะไรอ่ะ
ขี้โคลน น้ำโคลน แช่ดินไว้ ไปเดินกลับกันเถอะลูกร้อนมากเลยเดินไปทางนู้นไปนู่นทางนู้นเดี๋ยวยายพามาดูใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นเดี๋ยวยายพามาดูใหม่ <laughs> โอ้โห โอ้ยเกิดอาการเสียดาย ไปไปเดี๋ยวยายพามาดูใหม่ มันร้อนลูกมันร้อนเดี๋ยวยายพามาดูใหม่นะครับ ไปไปไปเดี๋ยวยายจับปลาให้ ยายจับกบให้นะครับ ครับ ไหนปลาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวยายพามาใหม่นะครับมันร้อนมากเลย ช่วงบ่ายสามไหนปลาตกอยู่ไหน ไหนไหน ไหนปลาขาวอะตะเกีย
ตัวอะไรอ่ะ
ฮะแล้วไปไหนล่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
ฮะ โอ้ยอันนั้นหอยเชอรี่ เอาเก็บเลยลูกเก็บเลยปะไปไปปล่อยสระ ไปลูกไปโอ้เดินไปลูกเดินไป โอ้ยมันร้อนเด้อเดี๋ยวจะไม่สบายนะ ไปพาฟอร์จูนไป เอ่อบ้านสวนนู่นก่อนขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวไปเก็บผักด้วยค่ะ ไปลูกไป
ไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวแม่พามาใหม่ ไหนไหนดูซิดูซิ